นี่เขาก็จะแขวนไก่เป็นตัวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ฉ่ำๆลงไปเลย ฉ่ำมากเลยโอ้โหค่ะทุกคนตอนนี้บุ๋มอยู่ที่พัทยานะคะ ตรงแยกหนองปือเลยค่ะ
นี่ครับใกล้ตลาดหนองปืนนะฮะนี่คือร้านอะไรเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ มากินข้าวมันไก่เมืองชลในตำนานค่ะ
นี่นะฮะ คือเปิดมานานมากนะครับผม
เพิ่งรู้ว่าเขามีโอเลี้ยงตรงนี้ด้วย
โอเลี้ยงโบราณ
มาสั่งโอเลี้ยงด้วย นี่ข้างในร้านเขานะคะจะมีทั้งหมดไก่กรอบหมูกรอบก็มีดูน่ากินมากๆขาหมูก็มีนะสั่งขาหมู ฉ่ำมากเลยโอ้โห นี่เขาก็จะแขวนไก่เป็นตัวๆแบบนี้เลยค่ะ